ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil กลับมาอีกครั้งกับการสรุปภาพยนตร์นะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาสรุปภาพยนตร์สยองขวัญระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ชื่อเรื่องว่า The Shining ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็เป็นวันที่ดีนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปเข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นด้วยรถที่ขับขึ้นบนถนนที่เปลี่ยวลึกในหุบเขา และในที่สุดก็มาถึงโรงแรมโอเวอร์ลุกที่ใหญ่โตและโดดเดี่ยว ฉากก็ตัดกลับไปในโรงแรมนะครับ ที่ซึ่งมีชายที่ชื่อว่าแจ็คเทอร์เลน เขาได้มาถึงเพื่อสัมภาษณ์ และก็พบกับชายผู้จัดการที่ชื่อว่าโอแมน ในอีกฉากหนึ่งนะครับ เราได้พบกับเวนดี้ภรรยาของแจ็คและแดนนี่ลูกชายคนเล็กของเขา ในอพาร์ตเมนต์ของพวกเขานะครับ เขาได้รู้ว่าครอบครัวจะย้ายไปอยู่ที่โรงแรมในช่วงฤดูหนาว ดูเหมือนว่าแดนนี่จะตื่นเต้นกับการย้ายครั้งนี้ เพราะเขาก็ไม่ได้มีเพื่อนมากมายอยู่ในเมืองอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนที่น่ากังวลที่สุดก็คือ เขามีเพื่อนในจินตนาการที่ชื่อว่าโทนี่ ซึ่งโทนี่ไม่เคยมีความสุขกับการย้ายเข้าไปในโรงแรมนั้นเลย เวนดี้จึงพยายามทำให้เขามั่นใจนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ที่น่าพึงพอใจ เมื่อกลับมาถึงที่สัมภาษณ์นะครับ แจ็คก็ได้เปิดเผยว่าเขาเคยเป็นครูมาก่อน และตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่การเขียนหนังสือ และจากนั้นเราก็ได้รู้นะครับว่าครอบครัวของทอร์เรนต์จะต้องรับผิดชอบดูแลโรงแรมในช่วงปิดฤดูหนาว ห้า เดือน อย่างไรก็ตามนะครับ อันแมนก็เตือนเขาถึงผลกระทบที่รุนแรงจากการถูกทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนานๆ และก็เล่าถึงอดีตอันดำมืดของโรงแรมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อผู้ดูแลคนก่อนหน้านี้ที่ชื่อว่าเกรดี้กลายเป็นบ้าไปเลย เขาฆาตกรรมภรรยาและลูกสาวสองคนของเขาอย่างโหดเหี้ยมด้วยขวาน ก่อนที่จะฆ่าตัวตายด้วยปืนลูกซอง แต่แจ็คดูเหมือนว่าจะไม่กลัวเลยนะครับ และยังคงบอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยเป็นคนที่คลั่งไคล้หนังสือสยองขวัญมากๆ ซึ่งเธอจะต้องรู้สึกทึ่งกับเรื่องนี้แน่นอน ฉากตัดกลับมาที่อพาร์ตเมนต์นะครับ เดนนี่สงสัยว่าพ่อของเขาจะได้งานหรือไม่ โทนี่จึงอ้างว่าเขาได้งานแล้ว และเขาจะโทรหาแม่ในเร็วๆนี้ มันแปลกที่จู่ๆแจ็คก็โทรหาเวนดี้เพื่อแจ้งข่าวดีนะครับ แดนนี่จึงถามเพื่อนในจินตนาการว่าทำไมเขาถึงไม่อยากให้พวกเขาย้ายไปที่โรงแรม แต่โทนี่ก็ยังคงเงียบ ในขณะเดียวกันครับ เด็กชายก็มองไปที่ภาพที่น่ากลัวของโรงแรมอย่างกระทันหัน ที่ซึ่งมีน้ำตกเลือดไหลทะลักผ่านลิฟต์ และเห็นน้องสาวสองคนยืนอยู่อย่างน่าขนลุกในระยะที่ไกลออกไป และฉากก็เปลี่ยนเป็นวันสุดท้ายของการเปิดโรงแรมนะครับเมื่อครอบครัวเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตใหม่และออกเดินทางไปยังภูเขาหลังจากขับรถมาเป็นเวลานานในที่สุดพวกเขาก็มาถึงโรงแรมที่ซึ่งโอแมนให้การต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดี และพาคู่รักไปชมสถานที่ต่างๆ เดนนี่ซึ่งอยู่คนเดียวในห้องเขาได้เล่นเกมแล้วก็ขว้างลูกดอกออกไปเมื่อจู่ๆเขาก็เห็นเด็กผู้หญิงหน้าขนลุกสองคนจากภาพมิติของเขานะครับ เด็กชายถึงกับกลัวตัวแข็งไปเลยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจ้องมองไปที่เขาอย่างเข้มข้น สองถึงสาม วินาทีก่อนที่จะจากไป ในทางกลับกันนะครับโอแมนได้พาคู่รักไปชมเขาวงกตพุ่มไม้ที่น่าประทับใจในบริเวณโรงแรมซึ่งสูงเกือบ สิบสาม ฟุตเขาเสริมว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยเคยเป็นสุสานของชาวอเมริกันพื้นเมืองโบราณและผู้สร้างต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างรุนแรงจากชนเผ่าพื้นเมืองในขณะที่สร้างโรงแรม เมื่อเข้าไปข้างในโอแมนก็พาทั้งคู่ไปดูห้องบอลลูมขนาดใหญ่ที่ที่พวกเขาได้พบกับหัวหน้าพ่อครัวนะครับที่ชื่อว่าฮันลอแลน และทันทีนั้นเดนนี่ก็มาสมทบกับพวกเขาในตอนนี้ฮันลอแลนจึงตัดสินใจพาเวนดี้และเด็กชายที่ห้องครัวในขณะที่โอแมนคุยกับแจ็คต่อ ในห้องครัวนะครับฮาโลแลนก็ได้พาพวกเขาไปดูห้องเก็บอาหารและห้องแช่แข็งขนาดใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยเนื้อสัตว์และเสบียงอื่นๆที่พวกเขาจะต้องพึ่งพาในช่วงฤดูหนาวที่ยาวนาน ต่อมานะครับเวนดี้มาสมทบกับสามีเพื่อตรวจสอบห้องใต้ดินที่ทิ้งฮาโลแลนและเดนนี่อยู่ด้วยกัน จากนั้นเชฟก็พาเด็กชายไปทานไอศครีมและก็บอกเขาอย่างกระทันหันว่าเขารู้เรื่องความสามารถทางจิตของเด็กชายด้วย ซึ่งเขาเรียกว่า The Shining เชฟก็ได้เปิดเผยนะครับว่าเขาและคุณยายเนี่ยเคยสื่อสารกันโดยที่ไม่ต้องพูดและก็เป็นเวลานานแล้วที่พวกเขาคิดว่าพวกเขาเป็นคนเดียวที่มีพรสวรรค์นี้ จากนั้นเด็กชายผู้ตกตะลึงก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าโทนี่ซึ่งแสดงภาพมิติให้กับเขาเห็นในระหว่างการนอนหลับด้วย แต่เขาจำไม่ได้เมื่อตื่นขึ้นมาปรากฏว่าความสามารถนี้ยังช่วยให้พวกเขาเห็นภาพมิติจากอดีตหรืออนาคตได้อีกด้วยนะครับ เดนนี่ก็เลยถามว่าห้องสองสามเจ็ดและก็ถามว่าฮาโลเลนกลัวห้องนั้นไหม ซึ่งทำให้ฮาโลเลนรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันที ด้วยความเป็นห่วงนะครับเขาจึงบอกเด็กชายอย่างกระทันหันว่าไม่มีอะไรอยู่ในห้องนั้นและก็เตือนเด็กชายว่าอย่าเข้าไปในห้องนั้นไม่ว่าด้วยกรณีใดๆและฉากก็ตัดกลับไปอีกหนึ่งเดือนต่อมาครับซึ่งเราเห็นว่าการพักผ่อนของครอบครัวนี้เป็นไปได้ด้วยดีจนถึงปัจจุบัน เดนนี่ขี่จักรยานสามล้อในห้องโถง ในขณะที่เวนดี้เอาอาหารเช้าไปให้สามีบนเตียง จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มพูดคุยกันและแจ็คก็เปิดเผยนะครับว่าตั้งแต่ที่เขามาถึงที่นี่เนี่ยเขาก็ถูกหลอกหลอนด้วยความรู้สึกเหมือนกับเคยเห็นมาก่อนราวกับว่าเขาเคยมาที่โรงแรมแห่งนี้แล้วรู้จักทุกซอกทุกมุมของที่นี่ ในช่วงบ่ายนะครับเวนดี้และเดนนี่กำลังสำรวจเขาวงกตพุ่มไม้ที่น่าทึ่งขนาดใหญ่ ในขณะเดียวกันครับภายในโรงแรมเนี่ยแจ็คก็มองโมเดลเขาวงกตด้วยสายตาที่น่าสะพรึงกลัว ฉากก็ตัดกลับไปที่วันอังคารซึ่งรายงานข่าวทางทีวีได้เปิดเผยนะครับว่าจะมีพายุหิมะร้ายแรงเริ่มโหมกระหน่ำที่พวกเขาบริเวณที่พวกเขาอยู่ ในขณะเดียวกันเดนนี่ก็ขี่จักรยานสามล้อไปตามทางเดินที่ว่างเปล่าอีกครั้งหนึ่งแต่ในขณะที่เขาผ่านห้องสองสามเจ็ดครับเขาก็หยุดและพยายามเปิดประตูอย่างลังเลปรากฏว่ามันล็อกอยู่นะครับมาถึงจุดนี้พฤติกรรมของแจ็คก็เริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่แปลกประหลาดและดูเหมือนว่าเขากำลังเสียสติกลายเป็นคนขี้โมโหง่ายๆ ต่อมาในวันเสาร์นะครับเวนดี้ก็พยายามโทรศัพท์แต่พบว่าสายโทรศัพท์ทั้งหมดเสีย ในที่สุดเธอจึงหันไปใช้วิทยุเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้กับเธอทราบนะครับว่าพายุได้สร้างความเสียหายให้กับสายโทรศัพท์จำนวนมากและคาดว่าจะไม่ได้รับการซ่อมแซมจนกว่าจะถึงฤดูใบไม้ผลิ พวกเขาเตือนเธอให้เปิดวิทยุไว้ตลอดเวลานะครับเพื่อการสื่อสารและจะติดต่อพวกเขาหากมีปัญหาเกิดขึ้น ตัดกลับมาที่อื่นครับตอนนี้แดนนี่ขี่จักรยานสามล้อไปตามทางเดินของโรงแรมทันใดนั้นเขาก็เห็นเด็กผู้หญิงสองคนจากภาพที่เขาเคยเห็นก่อนหน้านี้นะครับ เด็กผู้หญิงได้เรียกชื่อเขาและก็ชวนเขาไปเล่นด้วยกัน จากนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นร่างที่เปื้อนไปด้วยเลือดของเขาบนพื้นนะครับพร้อมด้วยขวานที่อยู่ไกลๆซึ่งทำให้เด็กชายที่ตกตะลึงเนี่ยเอามือปิดตาทันที แต่เมื่อเขามองอีกครั้งหนึ่งในที่สุดเด็กผู้หญิงก็หายตัวไปแล้วนะครับ เขาบอกโทนี่ว่าเขากลัวมากๆดังนั้นโทนี่จึงเตือนเขาถึงสิ่งที่ฮัลโลแลนด์เคยพูดเอาไว้นะครับซึ่งฮัลโลแลนด์ได้พูดว่าภาพมิติเหล่านี้ไม่เป็นความจริงและมันก็เหมือนกับรูปภาพในหนังสือ ในวันพุธนะครับแดนนี่ก็กำลังเล่นของเล่นอยู่ในห้องโถงจังหวะเดียวกันที่ลูกบอลกลิ้งมาทางเขาอย่างไม่คาดคิดเขาก็คิดว่าเป็นแม่ของเธอกลิ้งมาแต่เมื่อเขาเดินเข้าไปข้างหน้านะครับเขาก็ประหลาดใจที่เห็นว่าประตูห้องสองสามเจ็ดเนี่ยเปิดอยู่ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาจึงพยายามเข้าไปอย่างระมัดระวัง ตัดกลับมาที่อื่นครับเวนดี้อยู่ในห้องใต้ดินเมื่อเธอได้ยินเสียงกรีดร้องทำให้เธอรู้สึกกลัวไปทั้งตัวและก็รีบไปตรวจสอบเธอพบว่าแจ็คกำลังสั่นเทาอยู่ในพื้นที่ทำงานของเขา ด้วยความตื่นตระหนกนะครับเธอก็บอกว่าแจ็คเนี่ยทำสิ่งนี้แต่เมื่อเขาได้สติเขากลับสับสนและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่แม่และลูกชายออกไปแล้วนะครับแจ็คที่กระวนกระวายจะมุ่งหน้าไปที่ห้องบอลลูมที่ว่างเปล่าของโรงแรมให้ได้เลยและนั่งลงตรงหน้าบาร์ที่ว่างเปล่าด้วย แต่ในอีกไม่กี่วินาทีต่อมานะครับบาร์เทนเดอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างน่าตกใจและแจ็คก็จำเขาได้ว่าเป็นลอย และจู่ๆชั้นวางที่เต็มไปด้วยขวดก็ปรากฏขึ้นจากที่ไหนไม่รู้นะครับลอยจึงเสิร์ฟเครื่องดื่มให้กับเขา และแจ็คก็หยิบกระเป๋าเงินออกมาดูพบว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้พกเงินมาด้วยแต่บาร์เทนเดอร์ดูเหมือนจะไม่กังวลครับและก็ตอบกลับอย่างน่าขนลุกว่าเครดิตของเขาใช้ได้ ขณะดื่มเครื่องดื่มอยู่แจ็คก็สารภาพกับลอยว่าเขารักลูกชายของเขามากๆและจะไม่มีวันทำร้ายลูกชายแน่นอน ต่อมาไม่นานครับเวนดี้ที่ดูตื่นตระหนกก็รีบเข้ามาในบาร์ แต่ตอนที่เธอเข้ามาเนี่ยบาร์กลับว่างเปล่าอย่างกระทันหัน และก็บอกสามีของเธอนะครับว่ามีผู้หญิงบ้าที่อยู่ในโรงแรมแห่งนี้พยายามบีบคอของเดนนี่ แจ็ครู้สึกว่าภรรยาของเขาเสียสติไปแล้วนะครับแต่เวนดี้ยืนยันว่าเดนนี่บอกว่าประตูห้องหนึ่งเปิดอยู่และก็มีผู้หญิงอยู่ในอ่างอาบน้ำที่ทำร้ายเขา หลายไมล์ออกไปนะครับเชฟฮาโลแลนด์อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเขาจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงแรงกระแทกที่อธิบายไม่ได้และดวงตาของเขาก็เบิกกว้างด้วยความตกใจ ในขณะเดียวกันนะครับเราเห็นว่าเดนนี่เนี่ยชักกระตุกในโรงแรม และดูเหมือนว่าเขาพยายามที่จะสื่อสารกับฮาโลแลนด์ ตัดกลับมาอีกฉากหนึ่งนะครับแจ็คก็มาถึงที่ห้องสองสามเจ็ดเพื่อตรวจสอบและที่นั่นเขาก็พบกับหญิงสาวเปลือยกายในอ่างอาบน้ำจริงๆด้วย เธอลุกขึ้นมาแล้วก็เดินหาเขาดังนั้นชายที่ตกใจอยู่ในภวังค์ก้าวออกไปที่ไหนไม่ได้เลย หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มจูบกันอย่างน่าตกใจแต่ในกระจกเขาเห็นว่าร่างกายของเธอเนี่ยเน่าเปื่อยไปแล้วนะครับ เธอก็เป็นแค่หญิงชราซึ่งทำให้เขากลัวแทบขี้ราดเลย ผู้หญิงส่งเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและพยายามเข้าใกล้เขาแต่แจ็คที่หวาดกลัวรีบออกจากห้องและก็ล็อกประตูทันที ตัดกลับมาที่อื่นครับฮัลโลแลนด์ที่ตกใจพยายามติดต่อโรงแรมเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทว่าโทรศัพท์ไม่ทำงานครับทำให้เขากังวลเป็นอย่างมาก ในทางกลับกันแจ็คกลับไปหาภรรยาและก็บอกว่า เขาไม่พบอะไรที่ห้องสองสามเจ็ดเลยเวนดี้ที่ตื่นตระหนกสงสัยว่ารอยฟกช้ำมาจากไหน แจ็คจึงตั้งทฤษฎีว่าบางทีเด็กชายอาจจะทำร้ายตัวเอง ในขณะเดียวกันครับเราเห็นเดนนี่อยู่ในห้องของเขาซึ่งเขาเห็นคำว่า Red Ram เขียนด้วยตัวอักษรสีแดงบนประตูนะครับซึ่งทำให้เขารู้สึกหวาดเสียวสันหลังในขณะเดียวกันเวนดี้ก็ยืนกรานว่าพวกเขาต้องพาเดนนี่ออกจากโรงแรม และไปจากสถานที่นี้ทันที แต่สิ่งนี้ก็ทำให้แจ็คโกรธมากนะครับและเขาก็กล่าวหาว่าเธอพยายามบ่อนทำลายเขาด้วย ซึ่งเขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตฉะนั้นอย่าทำลายเขาเขายืนกรานอย่างหนักแน่นว่าจะไม่ยอมให้เธอทำลายชีวิตของเขาอีกและเดินออกไปด้วยความรุนแรง ในขณะที่เวนดี้ผู้เคราะห์ร้ายนะครับร้องไห้เสียใจ ส่วนทางด้านแจ็คที่โกรธอยู่นั้นก็เริ่มขว้างปาจานในห้องครัว แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงลอยมาจากห้องบอลลูมและเขาก็ไปหาเสียงนั้นทันใดนั้นนั่นเอง ในห้องนั้นเต็มไปด้วยแขกผู้สง่างามในสไตล์ที่ชวนให้นึกถึงศตวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ลอยได้เสิร์ฟเครื่องดื่มให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งแต่เมื่อแจ็คพยายามจ่ายเงินบาร์เทนเดอร์ก็ปฏิเสธอย่างใจเย็น โดยบอกว่าเครื่องดื่มนี้ทางร้านเลี้ยงเองและหลังจากนั้นไม่นานแจ็คก็ถูกพนักงานเสิร์ฟชนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจทำให้เครื่องดื่มหกใส่เสื้อผ้าของเขา และพนักงานคนนั้นก็กล่าวขอโทษเขานะครับและทั้งสองก็มุ่งหน้าไปที่ห้องน้ำเพื่อทำความสะอาดที่นั่นชายคนนั้นได้เปิดเผยว่า เขามีชื่อว่าเคลเบิร์ตเกรดดี้ซึ่งทำให้แจ็ครู้สึกตกใจนะครับ เพราะมันเป็นชื่อเดียวกันกับคนที่ดูแลโรงแรมก่อนหน้านี้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับดังนั้นแจ็คพยายามยืนยันว่าเกรดี้เคยทำงานที่นี่ในฐานะคนดูแลหรือไม่ แต่เกรดี้ปฏิเสธและแจ็คก็ถามถึงครอบครัวของเขานะครับและเกรดี้ก็เปิดเผยนะครับว่าเขามีภรรยาและลูกสาวสองคนทันใดนั้นเกรดี้ก็แนะนำให้แจ็คระวังตัวโดยเตือนว่าลูกชายของแจ็คเนี่ยพยายามจะพาคนนอกเข้ามาด้วยโดยเฉพาะเป็นพ่อครัวผิวดำแจ็คก็อ้างว่าเป็นความผิดของเวนดี้ทั้งหมดโดยโต้แย้งว่าเธอก้าวก่ายชีวิตของพวกเขาอยู่เสมอ และอย่างไรก็ตามนะครับเกรดี้ก็แค่กระตุ้นให้เขาควบคุมครอบครัวของเขาเท่านั้นและแก้ไขพวกเขาเหมือนกับที่เกรดี้เคยทำกับครอบครัวของตัวเอง ต่อมานะครับแจ็คก็มาถึงที่ห้องวิทยุและนี่คือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่พยายามอย่างยิ่งที่จะติดต่อครอบครัวของเขา แต่เขากลับทำลายวิทยุอย่างน่าตกใจ ซึ่งได้ตัดขาดการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง หลังจากนั้นไม่นานนะครับฮัลโลแลนด์ก็โทรหาหน่วยงานพิทักษ์ป่าเพื่อตรวจสอบครอบครัวนั้น และเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข่าวร้ายเกี่ยวกับครอบครัวนี้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถติดต่อกับครอบครัวนี้ได้แล้ว เมื่อตระหนักว่ามีบางอย่างผิดพลาดอย่างร้ายแรงฮัลโลแลนด์จึงขึ้นเครื่องบินเช้าวันรุ่งขึ้น โดยเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะไปถึงโรงแรมให้เร็วที่สุด ในฉากถัดไปนะครับเวนดี้ก็คว้าไม้เบสบอลเป็นอาวุธและก็ไปคุยกับสามีของเธอ แต่เธอไม่พบสามีของเธออยู่ที่ทำงานของเขานะครับและเธอเลยเข้าไปดูเครื่องพิมพ์ดีดของเขาเพื่อดูว่าเขากำลังพิมพ์อะไรอยู่ แต่ความหวาดกลัวก็ถาโถมเข้าใส่เธอเมื่อเธอพบว่าหน้ากระดาษเต็มไปด้วยวลีเดิมซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมา ก่อนที่เธอจะประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจู่ๆแจ็คก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังของเธอแล้วก็ถามเธอว่าเธอชอบงานของเขาไหม จากนั้นเขาก็ถามเธอกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่และเธอก็ตอบอย่างประหม่าว่าเธอต้องการจะคุยเรื่องบางอย่างกับเขา เมื่อได้ยินดังนั้นแจ็คก็ถามว่าเธอต้องการคุยเรื่องแดนนี่ใช่ไหมและต้องทำอย่างไรกับเขา และเวนดี้ก็ตอบว่าเธอต้องการพาลูกชายของพวกเขาเนี่ยไปหาหมอแต่นี่กลับทำให้แจ็คโกรธแค้นเขาตำหนิเธอที่ล้มเหลวในการเข้าใจถึงความรับผิดชอบของเธอนะครับด้วยน้ำเสียงโกรธและขุ่นเคือง นอกจากนี้เขายังเตือนเธอว่าเขาได้เซ็นสัญญาและได้รับความไว้วางใจให้ดูแลโรงแรมซึ่งเขาไม่สามารถเพิกเฉยได้เวนดี้ที่หวาดกลัวพยายามจะจากไปครับแต่แจ็คก็ตามเธอมาเธอจึงอ้อนวอนอย่างสิ้นหวังว่าอย่าทำร้ายเธอเลยแต่เขากลับตอบอย่างน่ากลัวนะครับว่าเขาจะไม่ทำร้ายเธอแต่จะทุบตีสมองของเธอแทนด้วยความกลัวที่ว่าเธอจะเสียชีวิตเธอจึงทำแบบนี้นะฮะ เวนดี้ที่สิ้นหวังนะครับก็ได้ลากเขาเข้าไปในห้องครัวและก็ขังเขาไว้ในห้องเก็บอาหารทันทีที่เขาเริ่มได้สติขึ้นมาแจ็คก็โกรธจัดและก็ทุบประตูเรียกร้องให้เธอปล่อยเขาออกไป และตอนนี้แจ็คก็พยายามที่จะบงการเธอโดยบอกว่าเขาเจ็บหัวมามาก เขาบอกว่าเขาต้องการหมอ เวนดี้ก็ตอบเขาว่าเธอจะให้รถกวนหิมะพาเดนนี่ออกไปและก็พาหมอมาให้เขาด้วยแต่แจ็คกลับพูดด้วยน้ำเสียงหัวเราะที่น่าขนลุกและก็บอกว่าเธอออกไปไหนไม่ได้และท้าให้เธอไปตรวจสอบรถกวนหิมะและวิทยุดูเมื่อเวนดี้ออกไปตรวจสอบรถกวนหิมะด้วยความตกใจ เธอก็พบว่าแจ็คเนี่ยได้ทำลายรถทิ้งแล้วนะครับทำให้พวกเขาติดอยู่ในโรงแรมอย่างสมบูรณ์ ประมาณสี่โมงเย็นแจ็คก็ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงเคาะประตูห้องเก็บอาหารและปรากฏว่าเป็นเกรดี้นะครับเขาเปิดเผยว่าเขาและคนอื่นๆกำลังสงสัยในความแข็งแกร่งของแจ็คในการทำภารกิจให้เสร็จสิ้น เพราะภรรยาของเขาเนี่ยดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าเขาแล้วตอนนี้ แต่แจ็คยืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยจะสามารถทำมันได้สำเร็จ หากได้รับโอกาสอีกครั้งเดียวต่อมาไม่นานนะครับประตูห้องเก็บอาหารก็เปิดออกอย่างรวดเร็วและนี่จะทำให้ชายวิกลจิตคนนี้สามารถปลดปล่อยความวุ่นวายได้ ในขณะเดียวกันครับฮัลโลเลนกำลังเดินทางไปยังโรงแรมอย่างสุดกำลังด้วยการกวาดหิมะ ในอีกฉากหนึ่งนะครับเดนนี่กำลังเดินเข้าไปหาแม่ที่กำลังหลับอยู่พร้อมกับพูดว่า Red Rum ซ้ำไปซ้ำมานะครับ จากนั้นเขาก็หยิบมีดจากเพดานห้องและลิปสติกสีแดงจากมาริลินที่ประตูเขาเขียนว่า Red Rum ด้วยลิปสติกและเริ่มท่องวลีนั้นเสียงดังๆซึ่งในที่สุดก็ปลุกแม่ของเขาตื่นขึ้นมานะครับเธอก็ยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีกเมื่อเห็นคำที่สะท้อนในกระจกที่อ่านว่า Murder เมื่อกลับด้านนะครับ ทันใดนั้นเสียงดังสนั่นก็ดังขึ้นในห้องและปรากฏว่าแจ็คเนี่ยพยายามสับประตูให้เปิดออกด้วยขวาน เวนดี้จึงขังตัวเองและลูกชายไว้ในห้องน้ำครับและก็ผลักเขาออกไปทางหน้าต่างบานเล็กๆอย่างสุดกำลังแต่น่าเสียดายที่เธอพยายามตามไปช่องว่างแคบเกินไปเธอจึงเร่งเร้าให้เด็กชายรีบวิ่งหนีไปก่อน ไม่กี่วินาทีต่อมานะครับแจ็คก็เข้ามาในห้องได้ และเมื่อพบว่าประตูห้องน้ำล็อกอยู่เขาก็เหวี่ยงขวานด้วยแรงที่น่าสะพรึงกลัวตอนนี้เวนดี้กำหมัดแน่นและพยายามตั้งสติหลังจากตัดส่วนหนึ่งออก เขาก็ยื่นหัวเข้าไปข้างในและเอื้อมมือเข้าไปเพื่อพยายามปลดล็อกประตูดังนั้นเวนดี้จึงใช้มีดแทงเขาบังคับให้เขาต้องล่าถอยออกไปด้วยความเจ็บปวด ในขณะเดียวกันนะครับเดนนี่ก็มาถึงที่ห้องครัวและก็รีบซ่อนตัวอยู่ในตู้ใบหนึ่งต่อมาฮาโลแลนด์ก็มาถึงที่นั่นในที่สุดครับและก็ตะโกนเรียกหาครอบครัวนั้นแต่ไม่มีใครตอบเขาเลย อย่างไรก็ตามนะครับในขณะที่เขาเคลื่อนตัวอย่างระมัดระวังไปทั่วโรงแรม เดนนี่ที่สัมผัสได้ถึงสิ่งนี้ก็กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวและนี่ก็ทำให้ที่ซ่อนของเขาถูกเปิดเผยนะครับดังนั้นแจ็คจึงพุ่งตามลูกชายของเขาไปเพื่อฆ่าเขา เด็กชายคนนั้นก็รีบคลานออกจากตู้และก็วิ่งออกไปข้างนอกครับในขณะที่พ่อผู้บ้าคลั่งก็ตามไปทันทีเมื่อได้ยินเสียงร้องของลูกชายเวนดี้ก็รีบออกจากห้องน้ำเพื่อค้นหาเขาอย่างสิ้นหวังนะครับและในขณะเดียวกันเดนนี่ก็หาที่หลบภายในเขาวงกตพุ่มไม้ในขณะที่แจ็คก็เดินกระเพกกระเพกตามไป ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเดนนี่เคยสำรวจเขาวงกตนี้กับแม่มาก่อนนะครับ ก็เลยทำให้เขาสามารถเดินในนั้นได้อย่างช่ำชองทำให้เขาได้เปรียบพ่อที่เสียสติของเขา ภายในโรงแรมนะครับเวนดี้ก็ยังคงค้นหาอย่างบ้าคลั่งว่าลูกชายเนี่ยอยู่ที่ไหน และทันทีนั้นความตื่นตระหนกก็ครอบงำเธอเมื่อเธอพบร่างไร้วิญญาณของฮัลโลแลนด์ สถานการณ์ยิ่งประหลาดขึ้นไปอีกครับเมื่อเธอสะดุดกับร่างไร้วิญญาณหลายตนของเหยื่อในอดีตของโรงแรมแห่งนี้ด้วยทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวมากๆย้อนกลับไปที่เขาวงกตนะครับตอนนี้เดนนี่ตระหนักว่าพ่อของเขาเนี่ยสามารถตามเขาได้จากรอยเท้าดังนั้นเขาจึงคิดแผนที่ชาญฉลาดขึ้นมา เขาได้เดินถอยหลังทับรอยเท้าตัวเองครับทำให้ร่องรอยได้จางหายไปและก็ทำให้แจ็ครู้สึกสับสนอย่างสมบูรณ์ ในขณะเดียวกันครับภายในโรงแรมเวนดี้ก็รีบไปที่ลิฟต์และก็พบว่าที่นั่นเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดและในขณะเดียวกันแจ็คก็หลงกลอยู่ในกลอุบายของลูกชายในเขาวงกต และก็หลงทางอยู่ในทางตัน หลังจากนั้นไม่นานเวนดี้ก็หนีออกจากโรงแรมได้นะครับในขณะที่แดนนี่ก็ออกมาจากเขาวงกตได้ด้วยเช่นกัน ผู้หญิงที่โล่งใจที่เห็นว่าลูกชายของเธอปลอดภัยเธอก็เลยวางมีดลงและก็กอดเขา ทั้งสองคนก็ขึ้นรถตัดน้ำแข็งของฮาโลแลนด์นะครับและในที่สุดก็ขับหนีออกจากโรงแรมได้ในที่สุด ทั้งสองได้ทิ้งความมืดมิดและความน่าสะพรึงกลัวที่เกือบจะทำลายพวกเขาไว้เบื้องหลัง ในขณะเดียวกันนะครับแจ็คที่สับสนอยู่ก็เดินอย่างไร้จุดหมายไปตามเขาวงกตและก็กรีดร้องร้องไห้ในขณะที่พายุหิมะทวีความรุนแรงมากขึ้นรอบๆตัวเขา ในไม่ช้าในวันรุ่งขึ้น เราก็เห็นร่างไร้วิญญาณของแจ็คถูกฝังครึ่งตัวอยู่ในหิมะในฉากสุดท้ายนะครับเราจะเห็นว่าแจ็คเนี่ยอยู่ในภาพถ่ายของงานเลี้ยงหรูหราที่แขวนอยู่ในโรงแรมตลอดมา และมันก็น่าแปลกใจมากนะครับที่แจ็คเนี่ยอยู่ตรงกลางภาพเลยยิ้มแย้มท่ามกลางแขกที่แต่งกายหรูหราพร้อมคำบรรยายว่า Overlook Hotel งานเต้นรำวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยยี่สิบเอ็ด การค้นพบที่น่ากังวลนี้บ่งบอกว่าแจ็คเป็นส่วนหนึ่งของอดีตที่น่ากลัวของโรงแรมมาโดยตลอด หรือเขาถูกดูดกลืนเข้าไปในมรดกแห่งความชั่วร้าย ซึ่งบอกเป็นนัยว่าวงจรแห่งความบ้าคลั่งและความรุนแรงจะดำเนินต่อไป โอเคนะครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ